อ้าววันนี้ พี่เอรีทำอะไรคะ
วันนี้จะกกผมให้พ่อกับแม่ค่ะ กกผมปิดผมขาวก็จะเอาแบบสีดำ โกกให้เขาประจำอะค่ะตอนนี้อันนี้สีดำใช้ไม่เยอะค่ะ
ที่ว่าตาผม
วันนี้มีลูกน้องอยากช่วยเห็นไหมบีบมือใหญ่เลย
ยังไม่รู้เอาออกมา
เอาออกมาอย่า ยังใช้ไม่หมดนะเนี่ย
อะไรก็เอามัน
เลยอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่
อันนี้เหรออันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ ลืมไปแล้ว แต่เป็นน้ำยาค่ะ เป็นน้ำยาที่ใส่ผสมกับสีอ่ะ
อันนี้ซื้อชุดมา
ไฮโดรเจน
เท่าไหร่เป็นสีดำใช่ไหม
เป็นสีดำอันนี้ไม่แพงสีดำอ่ะ สีดำส่วนมากจะไม่แพงค่ะไม่ใช่สีแฟชั่น
อันนี้ย้อมปิดผมขาวค่ะสำหรับ ผู้ใหญ่นะสำหรับคนมีอายุ
ค่ะ เดี๋ยวเอาที่คน
ตกใส่อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่แล้วค่ะ เอาหวีแปรงเนี่ยหวีแปรงนะ คน
เอานั้นก่อนเนอะ
คนคนคน
วางเข้าตา
อันนั้นที่ผมหมู
ใช่ค่ะ
ทำไม
ที่อันนี้ยกหนีห่างมือเด็ก
นั่นนี่ที่ปีบังเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเด็กอยากรู้วัยกำลังอยากรู้อยากเห็นเลย
อะไรดี เบอร์มาบีเบอร์ไป ลาไปเด็ก
อันนี้คนให้มันละลายอ่ะ
ใช่ให้มันเข้า
ลาไปเด็ก
ให้มันเข้า
กันค่ะผสมกันเป็นเนียนนะคะเนื้อเนียน
ดี ลาไปเด็กดี
อันนี้คือพี่อารีเขามีอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะเขาเป็นช่างทำผมเก่าเขาจะม
ลาไปเด็กดี ลาไปเด็กดี
ค่ะ
ีถ้วยมีหวีแบบนี้
ค่ะ นี่เดี๋ยวใส่ไปหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวทำของแม่ด้วย
ทำสองคนเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทำอยู่ได้นานไหมเนี่ยไอ้แบบเนี้ย
อันนี้ จะติดอยู่ตลอดไปค่ะที่ต้องทำใหม่เพราะว่าผมเขายาวขึ้น
อัน
ผมงอกขึ้นมาใหม่นะที่แปะที
อืม่
โกกใหม่คือผมที่ยาวขึ้นมาใหม่อะค่ะ
อ่า
นี่เดี๋ยว
อันนี้ผู้ช่วยนะ
ถุงมือหนึ่งอ่ะ
ต้นชมพู
อันนี้เห็นไหม
ชมพู
แต่เด็กควรอยู่ไกลๆเดี๋ยว
ต้นชมพู
เพราะว่าสีอันนี้มันมีสารเคมีอ่ะเด็กอยู่ใกล้ไม่ได้อะค่ะ
นี่ละต้นชมพู
ค่ะ ก็อันนี้เป็นแบบผมสั้นเนาะผมสั้นเราไม่ต้องใช้หวีแบ่งอะไรเราก็ทำเป็นแบบนี้
อันนี้คือพ่อสระผมนะคะเพราะว่า ผู้ใหญ่บางท่านเขา
ใส่น้ำมันใส่ครีมเหนียวอะค่ะมันจะเหนียวหัว
ใส่น้ำมัน เขาล้าง
จ้ะ
เพราะว่าถ้ามันมันแล้วมันจะไม่ติดนะ
ใช้หวีกรีด
ปกติต้องใช้นานไหมต้องทิ้งผมไว้นานไหมคะ
ประมาณ20ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ30นาทีก็ล้างสระได้เลย เพราะว่าสีผมดำอ่ะทำสีดำเนี่ยติดง่าย เหมือนปานพ่อ พ่อมีปานด้วย
มีนะ
ตรงเนี้ย
มีอะ
ไม่รู้ยังไม่ได้แต้มสีมันเป็นสีดำ สีดำหนังหัว ข้างหลังไม่ค่อยขาวไม่ต้องทาเยอะก็ได้ค่ะ แค่หวีหวีลง ก็เสร็จแล้วแค่นี้แหละค่ะแล้วก็อันนี้ทิ้งไว้20 ถึง 30 นาที เดี๋ยวให้พ่อเขาไปสระผมก็เสร็จเลย สระผมให้แห้งใส่น้ำมันจัดตรงได้ผม เดี๋ยวทำให้แม่ต่อเลยแล้ววันนี้ทำครบทั้งพ่อทั้งแม่เลยเนาะ
สองคน พ่อกับแม่เลยค่ะ
จ้ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ เมื่อกี้ของพ่อเสร็จแล้วโกกให้แม่ต่อ แม่ไปนั่งได้เลย ให้แม่นั่งรอ
แล้วเราเอาข้าวเนี่ยฝากให้ จะลวกกว่า
ค่ะ เออข้าวอะไรก็เอา ให้คลิปหน่อยผมยาว ก็ทำ ตั้งหัวไปเลย
อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือ
ของจ้ะทำเสือ
หลอดเดียวก็คือ คุ้มเลยทำได้สองคน
หลอดนี้เหรอหลอดนี้ใช้หลายคราวอะใช้หลายรอบใช้หลายรอบอะสองคนเขาอะ
อ๋อ
แต่แม่ใช้ถี่หน่อยเพราะ ที่ แม่เดือนหนึ่งโกกเกือบสองรอบอะเนาะ
มันก็คือโกกแค่ปิดผมขาว
โกน ตอนนั้นก่อนงานกฐินฮะ
อืม ถ้าเดือนนึง
เดือนนึงอะแต่พอเขา2 เดือนพ่อยายใช้ เพราะโกกแค่
วันอะไรวันละ ที่ห้า
อันนี้ง่ายๆนะทำเองได้ที่บ้าน
ที่ห้าวัน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำที่ร้านนะ
ใช่
ที่ห้า
อันนี้ง่ายๆ
ใช่เลย
ที่
แต่ถ้าแบบ ทำเองก็ไม่ค่อยแนะนำแบบให้ลูกให้หลานทำให้ได้อะ
ให้คนอื่นทำให้เพราะว่าถ้าทำเองก็
เลอะเพราะว่า
มันทำยากใช่
สีมันจะเลอะสีดำมันเลอะแล้วมันเป็นขอบมันล้างออกยาก
ลองนอนไป
นี่ห่างๆได้
ก็คือแบ่งผมเป็นชั้นๆเนาะ
เป็นชั้นๆเขาเรียกว่า
เดี๋ยวจะทำจริง
ภาษาช่างก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่อๆ เป็นช่อๆว่าอันนี้ค่ะหนึ่งช่อเนี่ยค่ะ
อืม
ช่อผม แต่ความจริงช่างเขาก็ต้องขีดให้ เสมอกัน จะทำง่ายแล้วก็ดูสวยงามไปด้วย มีเด็กก็อย่างเงี้ยเนาะมันเมื่อกี้ฝ่าจะถ่ายทำได้ ฝ่าจะโกกผมกันได้เด็กมันเด็กเขาจะแบบอยากรู้อยากเห็นอยากดูอะไรเงี้ยค่ะ
อยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วมแล้วตอนเนี้ย
ทุกอย่างเขาไม่รู้หรอกว่า
แล้วตอนนี้
สารเคมีอะไร
อันนี้ไอยาโกกผมเนี่ยมันเป็นสารเคมีไงเราก็ไม่อยากให้เด็กอะมาอยู่ใกล้ๆเพราะภูมิต้านทานเขาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ขนาดผู้ใหญ่ยังมึนเลยนะ
บึนเลยผู้ใหญ่บางคนทำซ้ำๆเยอะ
ได้ กลิ่น เหม็น
มึน
บางคนเขาไม่ยอมนะเขาแพ้ เขา ให้ผมงอกตลอดชีวิต
อ๋อ
เขาแพ้เคมีนี่แหละ
อืม
อาการแพ้เกิดหลายอย่างนะแพ้แค่มึนหัว
บางคนอ้วกอาเจียนก็เป็นได้นะแล้วแต่
บาง คนเนี่ยหนังศีรษะเนี่ยคัน ไอ้นี่บวมเลยอ่ะมีค่ะเพราะเพื่อนเคยเป็น เขาไปทำที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะทำที่ร้านแล้วเขาบอกว่าแพ้ แล้วก็ สีหมดได้แค่ไหนแค่นั้น
ให้ตีนผม
อันนี้
ไม่งอกใช่ไหม
อันนี้ นี่ข้างนี้ก็ยังไม่ ก็คือสีหมดแล้ว
หมดแล้วก็
ได้แค่นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ก็เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องปิดอยู่แล้วอันนี้คือเน้นแค่ตรงกลางนะคะถ้าจะทำสีผมเนาะเน้นแค่ตรงกลางเพราะส่วนมากเขาจะมัดผมอะไรอะไรเงี้ยมัดผมก็ส่วนมากก็จะเห็นตรงตีนผมช่วงนี้และช่วงตรงกลางเนี่ยจะขาว ขาวไว อันนี้ก็เสร็จแล้วก็หมดผมไว้แล้วก็ทิ้งไว้15 20 ถึง 30 นาทีเหมือนพ่อ
อืม
นะคะก็เรียบร้อย
อันนี้ก็มาเช็ดรอยนะคะ
ใช่บางทีมันก็เผลอไปโดนขนาดว่าทำบ่อยๆก็ยังมีแบบ ส่วนเกินนะคะส่วนเกินส่วนอะไรก็เช็ด
โอ้นี่เห็นดำมันนะ
เส้นเหรอเส้นผมอ๋อ
เออเนี่ย มาแล้ว พี่บัว
มีเด็กแอบมาดู
ใส่แว่นด้วยเด็กใส่แว่นด้วยนะ พี่บัว
เปลี่ยนของเล่น
พี่บัว เด็กเนิร์ดเหรอ เด็กเนิร์ดนะเนี่ยใส่แว่น
มองเห็นทาง
จะเป็นด็อกเตอร์เหรอคะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ใส่แว่นแล้วมองเห็นทางไหม
ด็อกเตอร์ใบบัว
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเอลีก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอลีด้วยนะคะสวัสดีค่ะพ่อกับแม่บ๊ายบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ